นี่เรามาพบกับช่อง
เจนและบล็อก
และบล็อก
เกมโรบอก Channel นะคะ
ใช่ไหมเราก็มาให้มีคนกำลังใจนะคะชื่อว่าน้องนาวินนะคะทุกคน
วันนี้มีเด็กเพิ่มมาแต่ว่าโทรศัพท์ไม่พอนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรหรอกให้เขาเป็นกำลังใจให้เราใช่ป่ะ
วันนี้เราจะมาเล่น map
ไม่
รถไฟกันค่ะทุกคน
เป็นไร นะ
เป็น map ที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้แต่ช่างเถอะไปกันเถอะทุกคน
ไป เอารถไฟออกมาสิ
เอาอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
ไหนเอาตรงไหน
นี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วเจน
แกนั่นแหละขับ
มาเร็ว
แกขับอ่ะ
แน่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 เอาตุ๊บโป้มเลย
แกขับเหรอ
มันรู้ไม่มันขับไปเอง ตอนนี้ทุกคนตอนนี้เรากำลังขึ้นไปนะฮะ ระวังตกรางไว้แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซอแม่น้องอ้อนอยู่ไปจัดที่บ้าน
แป๊บนึง แป๊บนึงช้าลงให้ก่อนอันนี้น่าจะหลายนาทีนะคลิปนี้เพราะว่า น่าจะ โอ้ my god ดูทางนั่นสิ
เร็วๆเอาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ไป หยุดเดี๋ยวตกล่างเดี๋ยวตกล่าง เอาช้าลงมาทุกคนคลิปนี้น่าจะนานนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะทุกคน
ทุกคนดูนั่นสิ
ไหน โอ้โห ต้องเข้าปากตรงนั้นเหรอ
ข้างหน้า ทุกคนขาเริ่มมาละเมื่อกี้ขาเริ่มมาแล้วทุกคน โอ้ my god
โอ้โหทุกคนสูง
โคตรวิ่ง สูงมาก
มันปากมันด้วยนะทุกคนปากไอ้เหี้ยเหี้ยตอแหลเนี่ย
เฮ้ยทุกคนขอโทษนะฮะขอโทษ
โอ้ ขอโทษนะคะทุกคน
สำหรับคำว่าที่เพื่อนนะครับขอโทษมากเลยเราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษแทนเพื่อนนะฮะ
ขอโทษคนดูเร็วๆขอโทษค่ะ
คนดูให้อภัยไปเลยไหม มาโอเค นี่ กดหยุดอเกนอีกแล้วทำไม ช้าลงเหรอโอเคไป
อืม
อ่ะเร็วมา ตอนแรกมันยังไม่เร็วเท่านี้เลยนี่นะ
ก็หนูทำช้า
นี่เจนอย่าบอกว่านายเป็นคนอันนี้เหรอ
เออ
อันนี้เดี๋ยวฉายาเราจะเพิ่มเป็น เจนเบคอนอันนี้คือฉายาแต่ก่อนเราเคยมีช่อง
โอ้ย
TikTok ชื่อว่า
ดูวันดิ
จีเจนะคะทุกคนขอโทษนะ
เนี่ยตรงนี้หัก
แต่นี้แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นเจนแอนด์บ็อก Channel เกมเราบอกใช่ไหม
แต่ตรงนี้เยี่ยวคือเลือดไหลอ่ะ ตัวนี้แหละ
Channel เขียนยังไงอะทุกคน เราเขียนไม่เป็นก็เลยเขียน
ไม่รู้
NC ไปก่อน
ทุกคนดูต้องไปถึงปากด้วยนะ ถ้าไม่ถึงปากคลิปนี้ก็จะไม่จบ ใช่ปะ
จบ
ถ้าไม่จบแล้วมันล่วงลงมา
โอ้สูงมากเลยนะคะจากตรงนู้นมาตรงนี้แล้วอะ
โอ้ทุกคนมีขาด้วยขา
โอ้ my
เมื่อกี้มีขา
เห็นขาด้วยเห็นขาด้วย
สะอึกอะทุกคน
ทำไมมันเป็นตัวโรบอกวะ
โอ้ย เราขึ้นไปอย่างทีละขั้น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยทำไมอยู่ๆมันก็แรงขึ้นล่ะ
ไม่รู้ว่า
ปรับลงมาหน่อยแล้วกัน ใบแมนแงน โอ้สะอึกแป๊บนึงนะทุกคนหรอวะ
เหมือนเดิมแล้ว
เรามาถึงตรงนี้แล้ว โอ้ย อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะฮะ
มานุษย์อะไรป้ากิมเดินมาไง
อาจจะเงียบบางที ทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ ทุกคนติดตามด้วยนะ ติดตามให้ ผมอยากได้โล่ YouTube
ใช่
หนึ่งสักประมาณ11,100,000ก็ได้นะทุกคน
ผมอยากได้โล่ทอง
เอ้ย
เดินมา
ผมอยากได้แค่โล่เงินก็ได้ โล่เงินก็ได้โล่ทองก็ได้
โล่ อันละ 900,000 ก็ได้
ขอแค่นั้นนะ โอ้โห
อันละ900,000 อะหนักมาก
โอ้อันนั้นมันเกิ นไปน้องเฮ้ย เกินไปน้อง
อันละ 900,000หนัก
เกิน
นี่เห็น
มาก
ไปนะ
ขาวมันด้วย
ฮะเห็นขาไม่ได้เหรอ
เกินไปเอ้ย เรา
ใครวะ
ต้องการที่จะแซงหน้าเขา
คนอื่น
ใครอยู่ข้างหน้าวะ
ไปให้ได้
คนอื่น สัตว์ดุด
โอ้โหแม่งไอ้นี่เหมือนนี่เลย
บัง
พี่กัสเหมือนไอ้คนที่กำลังขับอยู่แซงหน้า
ทุกคน
เออเหมือนเป๊ะเลย
เฮ้ยเกือบชนแล้วเกือบชนแล้ว
เมื่อกี้เราเกือบชน เมื่อกี้เราเกือบชนอะ
ใช่
นี่ไงทุกคนขาเนี่ยใครมีขา มีตัวมีแขนด้วยทุกคนดูดิ
สูงมากเลยนะคะทุกคนตั้งแต่ตรงนู้นมาถึงตรงนี้
ของเราภาพมันไม่ค่อยโหลดเพราะเราปรับ
เออใช่ จริงด้วย
เฮ้ยเรากำลังจะเข้าไปในปากอะ
เฮ้ยถ้าเข้าไปในปากทำไงดีอะ
เฮ้ยนี่เนี่ยโอ้โห
เฮ้ย อยาก
น่าจะยังไม่
แล้ว
พี่มองมา
กำลังเพราะว่า
พี่บอกว่าจะพี่บอกอันนี้
ตอนไหนวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอเนาะพี่
บึ๊บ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 โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้าปากนะ
เมื่อตอนนั้นเราดาบี
อ กแบบโอ้โห ทุกคนตอนนี้เรากำลังไป
เข้าปาก
ตอนนี้เรากำลังขึ้น
ทุกคนเรากังวลรถมากเลยอ่ะขอให้มันช้าลง
รถหกล้อ
ไม่ขอให้มันเร็วเสิร์ฟพี่การ์ด
ช้าลงดิ
เร็ว
เฮ้ยอันนี้มัน
จะได้เข้าปากอ่ะ
เข้าปากนานจังวะ
พี่ทำไมช้าจัง
ไปเร็วๆดิจะได้ไปถึงฝั่งได้แล้ว
พอเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวตกราง
โอ้
นี่อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขอ รางลุงลัง
ว้าว
เราเข้าปากมาแล้ว
ว้าว
ข้างล่างนี่เขามีอะไรกันนะเมื่อกี้เนี่ย
ว้าว
หืม โคตรละแบบ
ฮ่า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  again ทุกคนดูทางข้างล่างที่เราเคยขึ้นมาสิ
โอ้โห
ไม่เห็นเลย
ตอนนี้เราต้องเรานี้ตอนนี้คือเราจะใกล้เข้าปากแล้ว
อยากดูข้างล่างอะว่าเป็นไงมั่งวะ
เราต้องช้าๆทุกคนไม่งั้นเราจะตกอะแล้ว
โอ้โหข้างล่างแม่งไม่เห็นอะไรเลย
หยุด again ช่วงเราต้องไม่มีคำหยาบแล้วทุกคนขอโทษแทนเพื่อนตอนนั้นด้วยนะ เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยรอดปะ
เนื้อมาลีมีลูกแล้วเงี้ย ใครมากดปิด
ปิดเลย
My God เฮ้ยมีคนกดปิด ทุกคน กดปิด again เฮ้ยอย่า
น้องมีคนมากดปิด สาม
สตาร์
เร็วๆพี่กอด
พอ
แค่นี้พอ
พอแล้ว
โอ้ดูข้างล่างดิ ข้างล่างมาจากข้างสูง
ไม่เราจะใกล้
เรากำลังไปทีละขั้นทุกคน
ใช่
ไม่ค่อยดีอะไปรถตะพร
เรากลัวที่เราจะตกมากเลยทุกคน
ไม่ค่อยดี
ไม่เบื่อใครที่สุด พี่โมไอ้แกน
ข้าวนั่งพิงเหนื่อยดมยาดม
พี่เบื่อใครที่สุดมาเบื่อพี่โม
หนึ่งโอเค โอเคนะทุกคนก็เรา
อุ้ยมันสูงอ่ะขี้เกียจเล่นแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหโอ้โหขา
โทษทีนะครับทุกคน
ถ้าสมมุติจะอยู่ล้างตกขึ้นมาทำไงเนี่ยเพื่อน
ไม่รู้อ่ะ
แพ้ แล้วก็เกิดใหม่
ได้แล้วก็เกิดใหม่แล้วก็จบคลิปไปเลยเพราะคลิปนี้ใช้เวลาที่ยาว แต่ว่าสั้นกว่า Adopt Me แล้วกันนะ
เดี๋ยวมากมาก เดี๋ยวมึงมาก
กินอะไรมั่งแล้วกัดอะ
ถ้ามันตกก็
ฮะ
ปิ๊บปิ๊บ
นาวินจะไปนอนด้วยได้ไหม
เคยนะทุกคน
ได้
โอเคตอนนี้เรากำลังขึ้นไป
ไปปะ ไปไหม
ตอนนี้สองโลกตอนนี้สองเอ็กเขาเชลเลน
แล้วพรุ่งนี้มาเล่นนี่อีกได้ไหมกัด
อุ้ย
ตอนนี้พวกเราสอง channel มี channel เดียวเพราะว่าคุณเจนเขาไม่มี channel เพราะว่า
คุณเกรน
channel อาจจะมีในอนาคตหรือเปล่า
เมื่อไหร่จะได้เข้า
ใช่ไหม
เราถึงปาก
ปากอ่ะ
คือ
กันยังเนี่ย
เฮ้ยเราใกล้จะเข้าแล้ว
พี่ก้าถึงปากยัง
ยัง
อีก
ฉันชื่อบล็อกฉันชื่อว่า บล็อกเบคอนตั้งค่าครับ เฮ้ยเราใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อีก200กว่าเมตร เราใกล้แล้วจริงๆจริง
ไปแล้วขอดูหน่อยพี่กัส
ตอนนี้มีแต่คนคุยกันทุกคน
โอ้ยเบื่อดู
ขออภัยในความเสียงดังด้วย คุณเจนอนาคตอาจจะมีช่องก็ได้ใช่ไหม
เฮ้ยเทสก่อน
ใช่ไหมคุณเจน เจนครับ นี่เธอ เจน นี่เจน เจนตอบหน่อยว่าอนาคตน่ะ เธอจะมีช่องใช่ไหม
อ่า เจ็บ
แล้วด้านแบบพื้
เดี๋ยว เอา
เวน
หลักสาวสองแม่น้องเอาเนี่ย
อ่ะ
ไอ้ก้อยมันใส่รองเท้าไข่ไปเดี๋ยวก็ดูมันหลุด
เจ็บ
เราไปอย่างช้าๆโอ้ยยงทรงโฮ
เร็วๆสิพี่เกิน
ชื่อว่าบล็อกนั่นแต่ชื่ออยาก แป๊บ
ไก่ป๊อปไข่
เฮ้ยใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุด
เร็วเร็วเร็ว ไม่กินครับ ไปไป
ยืมได้
ทุกคน
อีกยาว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 
ไม่ใช่อยู่ๆเราตกรางตรงนี้นะไปไปไปเราไปเราไปเราไป
อีกยาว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 อยากเห็นในปากแล้ว
ไปแล้วไปเย้
อย่า อ้าว อ้าว
จะตก
แกตกเหรอ
ตกไปแล้ว
ดูไม่ได้เลย
ไม่นะ อย่าไปเหยียบตรงสีม่วงซะเดี๋ยวกลับมาที่เดิม
สีม่วงไหน
ทุกคน
ต้องไปเล่าเดี๋ยวแจนคุย
เราตก
ยืมนะไม่เล่าจะอยู่
อยู่บนนั้นนั้น มีอันนี้
เนี่ย
ม
อุ้ย
ี
ว่าแล้วแม่งกลับมาที่เดิม
มันกลับมากับพี่อ่ะ
เฮ้ยทั้งสองคนเราไม่สำเร็จนะอีกคนนึงสำเร็จอีกคนนึงน่าจะเขาเรียกว่าสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นเขาไม่ได้
บ๊ายบายทุกคน
ปีนไต่ลงมา
โอ้
ทุกคน
แดง นำมาดิ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะ
อุ้ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
ก็บอกบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันคลิปหน้า